สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยดวงจีนครับ อันนี้พูดถึงฮวงจุ้ยต่ออ่า อันนี้พูดถึงเอ่อการวางเตียงนี่นะ เอ่อสอดคล้องกับเอ่อกับประตู เอ่อ เรียกว่า แซคีเกตอันนี้ส่งใจระวังให้เขานะ มีชีวิตชีวาหรือหรือมีเกิดมีลูกง่ายขึ้น เนี่ยเรียกว่าแซคีเกต แซคีเกตนะมันมันจะมี มีสี่สี่อย่างตอนนี้นะผมเอา อย่างหนึ่งก่อนเนี่ยก็คือ ถ้าจะให้ผู้หญิงมีตั้งครรภ์นะผู้หญิงต้องนั่งอยู่ที่ตำแหน่ง วางเตียงอยู่ที่ตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้ ตะวันตกเฉียงใต้นะเอ่อนักวิชาเรียกว่าคุงขวย คุงขวยคุงก็คือเป็นท้องของผู้หญิงนะครับ นะผู้หญิงหรือเอ่อหรือแม่หรือคนแก่ น้องที่ตังนี้ ดีครับ เอ่อ ที่ชาวผู้หญิงเขาต้องการมีครังนะ อ่าวางเตียงอยู่ที่ อ่าตะวันตกเฉียงใต้เรียกว่าคุงขวย อ่าถ้าเป็นรหัส ตะวันตกก็ยิ่งดี แต่รหัสตะวันตกมา เออ เออคนคนหนึ่งยัง ยังยังยังไม่รู้แต่เรารู้ว่าตะวันตกเฉียงใต้วางเตียง อ่าส่งเสริมให้ผู้หญิงมีอ่ามีตั้งครรภ์ได้ง่ายแต่แต่ต้องมี ประตูต้องอยู่เยื้องๆกลางเนี่ย อ่า ประตูตัวนี้ก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ ออกเฉียงเหนือเรียกว่ากึ่งขวย กึ่งกับคุงนะอันนี้วิชาเรียกว่าแซคีเกะ แซคี แซคีเกะก็คือก่อเกิด ทำให้มีลูกง่าย อันนี้ผมใช้วิชานี้ เอ่อวางเตียงให้ผู้หญิงที่มีลูกยากนะ อ่าก็สำเร็จ ได้ บางรายเหมือนกันครับ